เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
13:05 น.ม็อบนัดบ่าย2เจอกันรถไฟฟ้ารอประกาศจุดด้านโฆษกกอรช.เผยภาพรวมการชุมนุมห่วง 24 ชั่วโมงเรียบร้อยดียังไม่มีความรุนแรงชี้เริ่มมีกลุ่มเห็นต่างออกมาเคลื่อนไหว 13:16 น.การลงทุนตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น 11.48 จุดแต่ 1,222.15 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 29,482.85 ล้านบาท 13:30 น.ตัวแทนนิสิตจุฬาลงกรณ์นักศึกษาธรรมศาสตร์ฟ้องนายกรัฐมนตรีปมออกประกาศพรกฉุกเฉินโดยมิชอบ 13:43 น.อนุทินยืนยันกำชับสาธารณสุขดูแลนักท่องเที่ยวจีนย้ำไม่ปล่อยให้มีการเดินทางเข้าประเทศอย่างเสรีล่าสุด 13:51 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเผยผลตรวจนักท่องเที่ยวจีน39รายเบื้องต้นไม่พบว่ามีไข้พร้อมเข้าสู่การกักตัว14วันต่อไป
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup